บอกซ้ายหันขวาบอกขวาหันซ้าย
เออ No.
เจมส์ losing it now
อุ๊ยซาเลีย
อืม
โอ
เฮ้ยโห bro
้ sorry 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 เพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อยลืมลืมลืม
<laughs> bro
sorry bruh
ยิงซาเลียได้เลยนั้นคนเดียวมึงอะ
โอเค โอ้ โดนอะไรตายวะเนี่ย
โอ้คุณ
The fuck วิเดียวเลย โอ้โห กูกูเปลี่ยนเหมือนกันนะมึงกูเต็มที่เลย อืม วันพันวันพันวันพัน อืม อืมคุณกิ๊ฟ ไม่อยากได้เมอร์ซี่เลย เอ็น จี แอล nice
ดีมัน
อืมรีเฟกดิรีเฟกดิโอ๊ยโทษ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 ลืม ลืมมันแรง อ่าชิ ดีอยู่ ไม่จีบเหมือนกันจีบไม่หยุดอะ เฮ้ย
โดดว่าว
มาแล้วกัน มาแล้วกัน brother ไหนวะมีปะมี
เมอร์ซี่ เอนจิ
ครับ
อันนี้ห่างเอ้า
โอ้ยโซจอน
อันนี้ห่าง
นี่ฮะ ติดประตู มาที่ครึ่งหลอด เต็มแล้วมั้ง อุ้ย
เฮ้ย ไง เหี้ย
เส้นหนึ่งเส้นตาย <gasps> ช่างมันเถอะจบละ หมดกันทำมันกับมือ
<chuckles>
<laughs> เออ หลังเข้า
โอ้ยพี
หน้าเข้า เออนี่แหละไอ้เหี้ยกลัวเหรอกลัวเหรอ
เออ เออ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 
แล้วกูกลัวเหรอฮะแล้วกูกลัวเหรอกลัวหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเส้นหนึ่ง นะครับ แต่จุบนะ จุบนะ จุบนะ เส้นหนึ่ง เส้นตาย ไหน กูแต่รถอยู่
Yes sir.
Hello
เฮ้ยเจกลับมาแล้ว
Fucking full shit.
เคยเจไปแล้ว ชิบหายละเจอกันบวก ไม่ตายไม่ตาย อยู่เจอยู่ มีคนอยู่ขวาเมื่อกี้
อืม
ไม่รู้คิดเองว่า โอเคเจกูคิดเอง
คิดไปเอง
ไปแล้ว ปืนปืนมั่วปืนมั่ว อุ้ย หนักนะเนี่ยอย่างนี้หนักนะเนี่ย ปืนปืนปืน แล้วมันตามมึงนะ บนซ้ายอะ
ออก
ระวัง
ปืนเราแรงกว่าดิ
อ๋อ
แรงกว่าก็เฮียแล้ว <laughs> เวทร็อกเก็ตเออ
เมอร์ซี่พี
เห็นแหละแต่ก็นั่นแหละ
เกิดยังวะ
เกิดแล้ว มันนะไม่ใช่กู เดี๋ยวถอยใช่ไหม เจมึงยาตีบอลก่อนนะเผื่อกูวอล
กูจะเอาเอาคิริโกะออกไปเนี่ย
ได้ จัดการให้บอล
ล้างยัง <laughs>
ออก ขวานะคู่หูดู
อืม
เออเดี๋ยวกูบล็อกขวามึงไปซ้ายเลย
ยังยัง
ช่างมันเถอะ
เฮ้ย Amazing เอา
Amazing Spider-Man
Amazing
สไปเดอร์แมน
โอเคโอเค
สไปเดอร์มัม
เรียกคนเดิมจะกลับมา
มันก็มี Mercy ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืมมันก็มี
yeah
Mercy แต่มัน Mercy มันชุบไง Mercy เราไม่เคยชุบเลย
ไหน <laughs> ใช่เหรอ ไหน Mercy มาคุยกันหน่อย
บินบินกลับมาบินกลับมาไม่เห็นไม่ได้
วิโด
เมอร์ซี่เราน่ารัก
ดูบล็อกซาเลียได้นะให้มันมาก็ได้ลงลงลงบอกนะลงมาดิโอ๊ยเจอนะ
โอเค
เฮ้ยขวาบนเจไม่ได้
ได้ โอ้โหไอ้เหี้ย
อะไรชุบได้ชุบได้นี
แม่งร้อยแบ่บ
ประโยชน์มาแล้ว
ร้อยชิปหาย
เอ้ยหลังมาหนึ่งตายอุ้ยไม่ได้เนี่ยเจอดังต้องมึงละเอาละ
เออเอออ่าอืมมันยืนยากจังวะ
กูเปล่ากูเปล่าตังกูเปล่าหรือกูเนี่ยแหละ
อื ม
แบบว่า
นี่ฮะกำลังมา
แล้วหนึ่ง
เฮ้ยจะไปแล้วเก็บแล้วหนึ่งอ่ามันเกิดอะไรวะ
ไง
ไหวชิวไหวชิว
เก็บแล้วหนึ่ง ตอนดูขึ้นบนนะระวังนะเดินขึ้นบนไกลที่มันมีทางไวกว่านี้แล้ววะ
อันโตแม่งแม่นอยู่เด้อ
อุ้ยไม่กี่แล้วแหละเออสวยจ้ะ
ก็มันไม่ตาย
อะไร
โอ้โห
มันจะถ่วงกูแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย
อืม
ไอพี
อย่า
ก็แปลกๆอ่ะว่ะ
กูว่าอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรเมอร์ซี่บินอยู่คิวมันชูกูแน่แอะอะ
เอาอยู่เอาอยู่
มาแล้วมาแล้ววอเตอร์แมนวอเตอร์แมนเอ้ย
เราเจออะตายยังวะ
ไหนเขาจะตายแล้วเหลือไอ้เหี้ยเนี่ยเลเซอร์ร้อยอะ
fucking hell อะ
บอกปิ่นเฉาล่ะเจ
ดูตัวมันดูตัวมัน
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
นี่ถ้ามีแบบมีคิริโกะเมื่อกี้
เอาอยู่เอาอยู่ไฟเดียวไม่สองไฟสามแล้วกัน
จบแล้วไอ้เหี้ย มองที่อะไรนะ
มองอะไรอ้าวจบแล้ว
จอยิงมัน
จบแล้ว
ดูรถไว้นะ
ไม่ดูเลย ฟัง
โอ้โหโดนเลย
โอ้ อื้อหือหลัง เดี๋ยวมึงน่าจะโดนแล้วล่ะ
เออ
ตังยังอยู่แหละแต่ตังน่าจะช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเยอะเกิน
อาลีมันร้อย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 
อะ กูเล่นสว่างขนาดนี้ไอ้เหี้ยมึงยังจะมาพ็อกเก็ตกูอีก Thank you brother มาแล้ว โดน
ว่าวมันว่าวมันว่าว
ตีนเหรอ
มันว่าวแล้ว
ตีนเหรอคนตีนเหรอ
ไม่เป็นไร
โอ้ยเจโทษ
เอาเอาฆ่ามันฆ่ามัน
กูกูตายแล้วเจ มันแบบปลืดหนึ่งแล้วกูแบบระเบิดถัง อุ้ยตังยังไง
ฆ่ามันฆ่ามัน
เออตังขอร้อง
สวย
เอาเจขึ้นมา
โอ้ ชี โหดสัตว์
ฮันโซหนึ่ง กูสี่เฮียไม่ถึง
เล่นมาก่อน
พยายามยิงอยู่ หนึ่ง
กูอยู่กับซาเลียเนี่ย
มันไปห่างแล้ว
เออเออยื้อให้นานได้แค่นี้แหละ
ว้า
นีฮาว
ย ไม่เข้า มาเล่นแฮก เมอร์ซี่ออนมี
เฮียมันไม่ตายวะ อ่ะกูได้ทีเดียว
อ้าว ยังอยู่ เรากำลังไปกูลงไป
one last ride
มีตียี่สิบอ่ะ ไกลอยู่นะ
ไม่ต้องละมันทันเหรอวะไม่ทันละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเจอ ตัด
นี่
คือบากะออกไปหามึงแล้วเจอ
อืม
ได้ ล้างมาแล้ว เดี๋ยวพยายามรู้
ฆ่าใครได้อะ ไอ
ฆ่าไอ้ซาเลียกับแทงเอ้ยไม่ใช่แทงกับฮันโซ
โอเค
ไอ้สองซับมันล้างหนีมาด้วยกัน เอ้ยหลังเข้ากูเข้าอยู่ประตูขวาประตูขวา
ถอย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 เลยครับถอยเลยครับถอยเลยครับถอยยาวๆเลยครับ
ฮอกฮอกฮอกชิบหายฮอกผมรามก่อนนะถอยอยู่
มันตายได้มันตายได้มันตายได้
กูด้วยอืมวิเดียว
สวยอันติสวยอันติสวยชุบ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 
อืมจอโดนฮอกนะ
โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจกูโดน
สู้ๆเพื่อน
เจโดนหนักเลย
โอ้ทาม
เหลือไฟหนึ่งใช้ใช้ใช้ได้ใช้ได้ชิวชิวกูลงข้างหลังอะกูลงข้างหลังอะ
อืม
หลังเข้าทัน
กูอยู่โลเจใบบุญมันซีไนเนี่ยถ้าโซจอนตาย
โอ้ยเหี้ย
กูเจ็บสุดๆเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้จอร์จยิงเดี๋ยวให้จอร์จยิง
เอาเลยปะ หนึ่ง อือหืออือหื
ไม่เป็นไรมันไม่มีฮิวมันไม่มีฮิว
อ กูตายกูตายโอ
เออ
เย้
้
สวย
อื
let's go we got พีเจ
ม
back
ทำก่อน
Losing it
we lost him เหรอ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกดเซ็นมาตั้งแต่แรกนะโหละลายไปหมดแล้ว
คือถ้ามันกดเซ็นมาตั้งแต่แรกมึงฟังกูนะมันไม่ได้แม้แต่
อืม
point แรกด้วยซ้ำอะแต่มันจะสู้คนนี้ได้เหรอวะอ่ะ
กูพูดเลย
อื
ไงโอ้โหมึงดูแท็กโอ้โหเฮียสมแล้ว
มข้าวหมดอ่ะ โอ้โห
สิบห้าชั่วโมงทำงาน
สมแล้ว
อืม